อย่างเช่นนิสิตอาจจะเจอตัวนี้นะคะ ไม่รู้ว่าในตัวอย่างจะมีไหมในแบบฝึกหัดท้ายบทจะมีอะไรอย่างเช่น y มีค่าเท่ากับ f กำลังสอง อย่างเงี้ย ฟังก์ชัน f ไม่รู้รู้แต่ว่าฟังก์ชันนี้เวลากำลังสองให้เอามาไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะหรือว่าจะเขียนในรูปของ
เอาลูกอมไหม เอาลูกอมไหม
f(x) แล้วกำลังสองอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งมันมันก็ไม่ต่างกับ u กำลังสอง ถูกไหมคะ อันนี้ค่าเดียวกับ diff u กำลังสองถ้าเรามอง u ก็คือ f(x)
ทำไม
นะคะ อันนี้ได้อะไร y prime ถ้า f ยกกำลังสอง
เขียนชื่อรถ เขียนชื่อรถ
diff u กำลังสองได้เลยค่ะ สอง u du by dx u คืออะไรคะ
มีอยู่ที่บ้าน
du ฟังก์ชันของตัวแปร x ยกกำลังสอง diff u กำลังสอง อันเดียวกับ d by dx ของ u กำลังสอง
ฮะ
สอง u du by dx
ฮะ วันไหน
แทน u เป็น f สองที
ที่ไหน เรื่องอะไร
นะคะสอง fx คูณ dx prime ฉะนั้นไม่ว่าจะใช้สัญลักษณ์เป็น f หรือว่าเป็น
พอแล้วพับเชื่อแล้วพับไม่รู้สักอย่างเลย นะ ดูเรื่องอะไรอ่ะ
u ก็คือฟังก์ชันที่ยังไม่กำหนดฟังก์ชันยังไม่กำหนดค่าของฟังก์ชันอะไรเลยตรงนี้เราก็ต้องติดไว้ก่อน
พรุ่งนี้เรียนเช้าดูพรุ่งนี้ไม่ได้เหรอ ดูพรุ่งนี้ไม่ได้เหรอ
นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเจอว่ามันจะติด df ตัวนี้หรือว่าจะใช้สัญลักษณ์เป็น
ครับ ต้องเชื่อวันนี้ได้ถ้าพรุ่งนี้ได้
f prime
วันนี้ไม่ได้ ไปดูหนังไหม
อะไรตุ๊กแกรักแป้งมาก
ดูแล้วไม่ดูดูดูสิ
จริงเหรอดูแล้วเหรอ
ดูแล้วว่าไปดูกับพี่กับแม่มา
df by dx ไม่ค่อยใช้กันเนาะเราก็ใช้เป็น
โอเคอะผ่อนคลายสมองดิ
f prime แทน
ตุ๊กแกรัก
อ่าคิดอะไรกับโบ๊ทเปล่าพา รักแป้งมาก
ชวนไปดูก็คิดเนาะเออ
เมื่อวานที่บอกเขาว่าจะไปดูหนัง เออจะไปดู เออ รักแป้งมาก
เออว่ะมันเป็น feel แบบแฟนฉันอะ
ใช่ ก็เมื่อวานท็อปขำอ่ะ
ต่อไปเป็นสูตรที่
เออดูดูได้หมดอะยกเว้นตุ๊กแกรักแป้งมากเขาดูแล้ว
ตรีโกณสูตรที่ สิบสามถึงสิบแปดไปแล้วต่อไปจะเรียนรวบเลยตั้งแต่เก้าจนถึงยี่สิบสี่ สูตรไม่สำคัญเพราะไม่ได้ให้จำสูตรแต่ให้ใช้สูตรให้เป็น
ท็อปส่งไปข้างหน้า
อาร์คไซน์ก่อน สูตรที่สิบเก้า
ตาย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 
สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
เอาไปเลี้ยงใช่ไหมพวกเนี้ย
ยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบสี่ก่อนนะคะ
เลี้ยงใช่ไหมไปดูหนัง
ดูที่ไหนเลย
พูดแล้วนะเดี๋ยวพูดแล้ว
กรณีที่เป็น arc sin x ได้หนึ่งส่วน square root หนึ่งลบ x กำลังสองเพราะฉะนั้นถ้าเป็น
รู้สิเหอะ
d by dx ของ arc sin
ข้างหน้า
อันนี้ตรีโกณมิติผกผัน
ป๊อปอย่าลืมนะป๊อป
ใช้สัญลักษณ์ arc ข้างหน้านะคะอันนี้เป็น inverse function ของ
อาทิตย์นี้พารากอนอีกนะ อาทิตย์นี้พารากอนอีกนะ
sin อีกทีหนึ่ง นะคะ
พี่ป๊อปบอกว่าจะพาไปกินขนม
ถ้าข้างในเป็น u แล้วเรา diff เทียบ x มันก็ต้องลอกสูตรนี้
เยอะไหมเอราวัณเอราวัณเยอะเอรา
เปลี่ยน x เป็น u แล้วก็คูณด้วย du by dx สูตรเราจะเลียนแบบสูตรพื้นฐานแค่เปลี่ยน x เป็น u นะคะที่ arc cos ได้อะไรดูตามสูตร
มันไม่รู้อ่ะมาเขาให้เขียนของวิศวะทั้งหมดอ่ะ
ได้ลบของข้อนี้
คือเราเขียนของภาคเราอ่ะจนค่อยมาถามเขาว่า
เราก็จะเปลี่ยน x เป็น u
มันเฉพาะของอุตสาหการหรือเปล่า
คูณด้วย du by dx
เพราะมีแต่อุตสาหการข้างบนอ่ะ
diff arc tan หนึ่งส่วนหนึ่งบวก x กำลังสองเพราะฉะนั้น d by dx ของ arc tan
เข้ามาฟังใกล้ๆเฉย
u หนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวก
ก็คือได้ยินไหมได้ยิน
u กำลังสองคูณด้วย du by dx
ต้องไปช่วยกระจายเสียง มานี่
arc cotan arc sec arc cosec ดูตามสูตร ให้นิยามออกมาให้ได้ว่าอะไรคือ u
เขาแท็ก
นะคะ
ตรวจสอบ
ต่อไปสูตรที่ เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง
ปวดข้อศอ
log
ก
ฟังก์ชัน log และก็ฟังก์ชันเลขชี้กำลัง exponential function a กำลัง x กับ log ฐาน a อ่ะจะค่อยไปทีละสูตรนะคะ อันนี้จะได้เจอบ่อยถ้าเป็น log arc sin นั้นครูก็จำสูตรไม่ได้เหมือนกันครูก็ดูจากสูตรที่ให้ log x ฐาน a เศษหนึ่งส่วน อันนี้ log ฐาน e นะคะ แต่ว่าครูจะใช้เรียกสั้นๆครูก็จะเรียก log log a เฉยๆหนึ่งส่วน x log a
ทำไมถึงกลายเป็นลอง
x เจอ x เหมือนกันนี่สูตรพื้นฐาน
ไม่เห็นเข้าใจเลย
ถ้ามันไม่ใช่ x แต่เป็นหน้าตาอื่นนะคะ
ดิฟไง
log u ฐาน
คือตายตัวใช่ไหม
a ได้เศษหนึ่งส่วน u คูณด้วย log a เป็น x เป็น u นะคะ แล้วก็ คูณด้วย du by dx นะคะมีสูตรที่เท่าไหร่ สิบเอ็ด นะคะ diff e กำลัง x ได้ e กำลัง x อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ diff ง่ายที่สุด diff ยังไงก็ได้ตัวเดิม นะคะ d by dx
หมออะไร
e นี่คืออะไรคะ เลขจำนวนหนึ่งมีค่าประมาณ สองจุดเจ็ดจุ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 ดนะคะ เป็นทศนิยมไม่รู้จบ ไปเรื่อยๆ โอเค diff e กำลัง u นะคะ ก็เลยได้ e กำลัง u คูณ du by dx นะคะ ถ้า log เฉยๆ log ฐาน e เราใช้ ln diff log x ได้หนึ่งส่วน x เพราะฉะนั้น d by dx ของ log u หนึ่งส่วน u คูณด้วย du by dx
ไม่ได้ลองดู
a กำลัง x ถ้าเลขตรงนี้ไม่ใช่ e
จริง
ค่าอะไรก็ตามนะคะ
บุ๊ก
ที่ไม่ใช่ e
ชิว
จะได้ a กำลัง x log a นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าที่ a กำลัง u ได้ a กำลัง u log a du by dx เปลี่ยน x เป็น u อันนี้นะคะ ตามนิยามของฟังก์ชันชี้กำลัง a
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มากกว่าศูนย์แล้วก็
อะไรเนี่ย
ไม่เท่ากับหนึ่ง
ออฟเลยเนี่ย
แล้วก็ไม่เอา e ด้วย เพราะถ้า e ให้ใช้อันนี้
ถ้าให้เขาดูอีกรอบช่วยเลี้ยงเขาด้วยนะ
นะคะ
ถ้าจะให้เขาดูอีกรอบอะช่วยเลี้ยงเขาด้วยนะ
จริงๆถ้า a เป็น e log e มันได้หนึ่งกันเดียวกัน แต่ถ้าเจอ e ปุ๊บให้ไปใช้อันนี้ เลขอะไรก็ตามเราก็จะใช้สูตรนี้หมดยกตัวอย่างเช่น d by dx ของ pi กำลัง x
ถ้าจะให้เขาดูอีกรอบเลี้ยงเขาด้วยนะ
pi นี่คืออะไร
ถ้าจะให้ดูถ้าให้เขาดูเรื่องนี้อีกรอบอะเลี้ยงเขาด้วยนะ
สามจุด อะไรสักอย่างถูกไหมคะ เลขเลขหนึ่งถูกไหมคะ ใช้สัญลักษณ์แทนด้วยตัว pi เพราะฉะนั้น a คือ pi ถ้า a คือ pi สูตรใช้แค่นี้พอ เพราะว่าอันนี้มัน x กับ x ตรงเห็นไหมคะ diff a เอ่อ pi กำลัง x ก็เลยได้ pi กำลัง x log pi แค่นั้น ใช้สูตรอันนี้ log pi ได้อะไรไม่ทราบเก็บไว้นะคะ อ่าต่อไปเป็น ซีรีส์ ของตัวอย่าง มาฝึกทำกฎลูกโซ่กัน
ไม่เข้าใจอ่ะ
ไล่ไปทีละข้อ
ไม่เข้าใจเลยแล้ว แต่ A ต้องเท่ากับ
ผสมหลายฟังก์ชันด้วยกัน จะใช้ฟังก์ชันไหน
A เท่ากับศูนย์
ให้เปิดสูตรเอาเอง สูตรสูตรแจกแล้ว
สูตรที่เท่าไหร่ สิบหรือเก้าติดแล้ว
ข้อที่หนึ่ง
หมายถึงว่าถ้า A เป็นพายไม่ต้อง diff พายได้ใช่ ใช่สิมันไม่ใช่ตัวแปร ดูสุด A ไปอีกเลย เมื่อวานทักวันนั้นทักมี่ไปด้วย วันนั้นทักมี่ไปด้วย
ให้ลองทำเองดีไหม
ทักมี่ เพื่อนเนาะ
จะมีเวลาพอไหม
ก็คือเหมือนตอนแรกที่เข้าใจนะคือหมายถึงว่า
ไม่หรอก ให้ครูทำเลยดีกว่า
หมายคือหมายหมายคือว่าพัดอะหมายถึงตรงเอ้ยตรงหมายถึงพัดพัดนี้ก็เลยยังสงสัยว่าแบบ
อันนี้มองเป็น u ส่วน v ป่ะ ถ้าเป็นครูครูจะไม่มองเป็น u ส่วน v เพราะครูไม่ชอบคิดผลหาร
จะถามมี่ไปว่ากูกับพัดหรือเปล่ากลับบ้านหรือยัง
ถ้าเราไม่มองเป็น u ส่วน v เรามองเป็น
พออ่านไปอ่านมาอืม
อะไรยกกำลังอะไรดีคะ
คือคุยกันแล้วคนพอดี
หนึ่งลบ log x ยกกำลังเท่าไหร่คะ
นางก็บอกหมายถึงพัดผู้ชาย เป็นพัดผู้ชายเลยส่งมาแล้ว
ลบหนึ่งได้ไงมี square root อยู่ ลบหนึ่งส่วนสองไอ้ก้อนนี้